อ่ะลงมา
ลงมา
ลุกขึ้น
นี่ลงมา เท้าไง
สอง
สองนะ สายสอง
ลุยจับอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดทางตำรวจทางหลวงนะคะ มีการรวบขบวนการขนแรงงานต่างด้าวค่ะ จับกุมผู้ต้องหาได้ สี่ รายนะคะ รวมถึงแรงงานต่างด้าวอีก สิบแปด คนค่ะ ซึ่งทำมาแล้ว สามถึงสี่ ครั้งด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วหนีไม่รอดถูกรวบได้ยกขบวนการค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะ มีการร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหานะคะ ที่ขนแรงงานต่างด้าวจำนวน สี่ คนด้วยกันค่ะ และแรงงานต่างด้าวอีก สิบแปด คนนะคะ โดยแจ้งข้อหาซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆ เพื่อให้ผู้เป็นแรงงานต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมค่ะ โดยสามารถจับกุมในพื้นที่ของตำบลหนองบัวใต้นะคะ ต่อเนื่องที่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองตากจังหวัดตากนั่นเองค่ะ ซึ่งพฤติกรรมของคนร้ายแก๊งนี้ขบวนการนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าสืบทราบมานานนะคะ ว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวกันนะคะ ซึ่งในส่วนของแรงงานต่างด้าวนั้น กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มจีนแล้วก็เมียนมาค่ะ หรือว่าสัญชาติอื่นๆด้วยนะคะ รวมอยู่ในที่นี้ค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่แล้วนะคะ จนสามารถที่จะติดตามจับกุมตัวในส่วนของขบวนการดังกล่าวได้ค่ะ จากการสอบสวนตัวผู้ต้องหานะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายสอนะคะ ให้การรับสารภาพว่าตนเองนั้นเป็นคนขับรถนำเส้นทางให้กับนายวอค่ะ ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน และประสานผู้ว่าจ้างนะคะทำมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ โดยให้การรับว่าได้รับคนจีนทั้ง สี่ คนนะคะ มาจากบริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลวังเจ้า ในพื้นที่ของจังหวัดตากค่ะ มาส่งในพื้นที่ของอำเภอตัวเมืองนะคะ ของจังหวัดตาก ก่อนที่จะมีคนรับมาต่ออีกทอดหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวของนายสอนั้นได้รับค่าจ้างรายละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ต่อมานะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้อีกแก๊งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแก๊งเดียวกันนี่แหละนะคะ แต่ว่ารวบขบวนการได้ แล้วก็มีแรงงานต่างด้าวที่มีการบรรทุกใส่รถมาด้วยนะคะ ทั้งหมดเป็นเมียนมานะคะ สิบห้า คนด้วยกันนะคะ อัดแน่นกันมาเลย เป็นชาย สิบ คนแล้วก็หญิง ห้า คนค่ะ ซึ่งตัวของนายนอคนขับรถนะคะ ที่มีการขนแรงงานต่างด้าวมาทั้งหมด สิบห้า คนนี้นะคะ ก็ยอมรับว่าได้รับแรงงานต่างด้าวทั้ง สิบห้า คนค่ะ มาจากพื้นที่บริเวณใต้สะพานกิติขจรนะคะ โดยได้รับการประสานงานจากนายหน้าเพื่อที่จะไปส่งต่อให้กับในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยได้รับค่าจ้าง เจ็ดร้อย บาทต่อคนค่ะ แล้วก็จะได้รับค่าจ้างหลังจากที่มีการส่งแรงงานต่างด้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีคนประสานงานมาให้ไปรับเงินยังจุดที่วางซ่อน ทำมาแล้วทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ สุดท้ายก็ไปไม่รอด ถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวได้อย่างนี้ละค่ะ